หลังจากที่เราแบบว่านะเยี่ยมโรงเรียนกันไปหลาย
ครับ
ๆ ที่นะครับก็สนุกสนานเฮฮาคราวนี้เนี่ยขออนุญาตมานั่งคุยแบบจริง ๆ จัง ๆ กันหน่อย เพราะว่าผมอยากรู้เรื่องราว แล้วผมเชื่อว่าคนผู้ชมที่ชมรายการอยู่ก็คงอยากจะรู้เรื่องราวของเด็กชายคนนี้นะครับเมื่อก่อนนะ
นายแล้ว
มันเมื่อก่อนตอนเป็นเด็กไง
อ๋อครับ
เด็กชายนะจนกระทั่งเป็นนาย แล้วตอนนี้เนี่ยเขาเป็นซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทยคนหนึ่งนะฮะ
โอ้ยสาธุสาธุ
Aof Supanat ครับนะฮะอ๊อฟบอกกับผมก่อนที่จะมา ทำรายการที่ซะด้วยซ้ำไปบอกว่ายังไงซะเนี่ยมาที่โรงเรียนแห่งนี้ต้องคุยกับอาจารย์พิกุลทองให้ได้
จาน
เหตุผลก็คือเขาบอกว่าถ้าไม่มีอาจารย์ก็ไม่มี Aof Supanat ในวันนี้
ครับ
คงไม่ถึงขั้นนั้นละมั้ง
จริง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  อ๊อฟอาจจะไม่ได้ประกวดเพลงลูกทุ่งและอาจจะไม่ได้ซึมซับความลูกทุ่งจนถึงทุกวันนี้เลยก็ได้ครับ
เขาเริ่มฉายแววไงครับอาจารย์ครับ
ตอนนั้นนะครูสอนม .3/9 อ๊อฟเป็นหัวหน้าห้อง
ครับ
นั่งอยู่หลังห้อง
อืม
แต่เวลาที่ครูสอนภาษาไทยเนี่ยค่ะ
ครับ
เขาจะสนใจมากโดยเฉพาะสอนกัน อ่านกลอน
ครับ
แล้วก็เวลาครูสอนเนี่ยครูก็จะให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสได้อ่านโชว์ ปรากฏว่า เขาอ่านได้ โอ้ดูเข้าท่า
มีแวว
ดูมีแวว ครูก็เลยบอกเขาบอกว่าอ้าววันสุนทรภู่เนี้ย นะโรงเรียนชัยนาทพิทยาคมจะจัดกิจกรรม
ครับ
แข่งทำนองเสนาะทุกปีอ๊อฟเป็นตัวแทนม.3
ครับ
นะไปประกวดเมื่อเขาอ่านทำนองเสนาะเขาได้ที่หนึ่งของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3ถูกต้อง
นี่เป็นการนี่คือการประกวดครั้งแรกเลยอ๊อฟ ได้ที่หนึ่งเลย
ที่หนึ่ง
ครับ
โอ้ไม่ใช่เล่นแต่เนี่ยแต่ที่ผมสนใจมากที่สุดก็คือในเรื่องของการขับเสภา
ค่ะ อ๋อครับเสภา
ซึ่งอาจารย์ก็เป็นคนที่สอนอ๊อฟ
ค่ะ
ให้วิธีให้รู้จักวิธีในการขับเสภา
ค่ะ
แววของศิลปินมันเริ่มออกมาเรื่อยๆ
เริ่มออกมา
ใช่ไหมอาจารย์อ๊อฟ
เริ่มกล้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ไหม นะฮะเพราะว่าอาจารย์เองเนี่ยนะฮะก็เหมือนกับเป็นตัวที่ผลักดันนะฮะลูกศิษย์จนกระทั่งมีทุกวันนี้ได้แต่การขับเสภา
ครับ
อาจารย์พูดอย่างเดียวผมยังไม่เชื่อ ผมอยากเห็นวันนี้ Aof Supanat ขับเสภาให้พวกเราได้ชมได้ฟังกัน
เจ้าพรายงาม ความแสน สงสารแม่ ชำเลืองแล ดูหน้า น้ำตา ไหล แล้วกราบปราน มารดาด้วยอาลัย ลูกเติบใหญ่
คงจะมา
คงจะมา
หาแม
หา แม่ คุณ
เอ๊
เพราะมากเพราะมากเลยค่ะโอ้ปลื้มใจ
เนี่ยฮะ
ขอบคุณครับโอ้
ลูกศิษย์ ยังจำได้นะคะเก่งมากนะคะ
ยากอ่ะอ๊อฟ
ก็ถือว่าโอ้โหยาก
ถือว่าเป็นสุด
ยาก
ยากยาก
ยอด
อ่ะฮะ
ของการอ่านทำนองเสนาะใครขับเสภาได้นี่เป็นถือว่าชั้นหนึ่ง
ใช่ไหมครับอาจารย์ครับเราได้เห็นความสามารถอีกอย่างหนึ่งในอีกมุมหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ของอ๊อฟ ศุภณัฐที่พี่เองไม่เคยรู้มาก่อนจริงๆหลายๆอย่างในวันนี้ที่เราได้เห็นกันเนี่ยนะฮะ
<laughs>
ความภูมิใจครับอาจารย์ครับ หลังจากที่ลูกศิษย์คนนี้จบออกไปแล้วเขาพยายามสร้างฝันตามหาฝันของตัวเองต่อแล้วมาถึงวันนี้เนี่ยเขามีผลงานเป็นของตัวเองเป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศกับอ๊อฟ ศุภณัฐ อาจารย์รู้สึกยังไงบ้างกับลูกศิษย์คนนี้
โอ้ ภูมิใจในตัวเขามากในเรื่องของเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาไม่ใช่คนที่เก่งแบบเขาเรียกว่าเด่นเป็นที่หนึ่ง
อ่าฮะ
แต่เขาเป็นคนที่ ต่อสู้แล้วก็เขาพยายามทุกอย่างในด้วยได้ด้วยตัวเอง
ครับ
ครูพูดตรงๆนะว่าครูเนี่ย ปลาบปลื้มใจมากค่ะเขาไปได้ถึงจุดนี้เนี่ยมีไม่ใช่อาจารย์พิกุลทองคนเดียวที่ภาคภูมิใจครูทั้งโรงเรียนนี้ภาคภูมิใจแล้วเขาเป็นคนที่มีความกตัญญูแล้วก็เขาเป็นคนที่มุ่งมั่นแล้วไม่เคยลืมชัยนาทพิทยาคมครูอยากจะบอกว่าสิ่งที่เขาประสบผลสำเร็จ อยู่ข้อหนึ่งก็คือสิ่งที่เขากตัญญูมากๆ ต่อสถาบันนะคะ
ครับผมส่วนอ๊อฟนะครับอยากจะบอกอะไรอยากจะพูดอะไรกับอาจารย์ที่อ๊อฟบอกว่ามีบุญคุณกับอ๊อฟมากจนถึงทุกวันนี้ครับ
ครับผม ครับ ครับจริงๆแล้วก็อยากจะขอขอบคุณอาจารย์ทุกฝ่ายทุกคณะนะครับผมที่สอนอ๊อฟมาให้ความรู้หล่อหลอมความดีให้อ๊อฟเป็นคนที่มีจิตใจดีจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ มีความสามารถต่างๆที่เรียนแล้วได้เอามาใช้จริง ก็เลยอยากจะขอขอบคุณโดยเฉพาะอาจารย์พิจิกุลทองนะครับผมแล้วก็อาจารย์หมุกภาษาไทย ครับผมขอบคุณที่ ดึงอ๊อฟขึ้นมา จากความที่เป็นเด็กขี้อายคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดอาจารย์พิกุลทองไม่เอาอ๊อฟไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ๊อฟคงไม่มีวันนี้แน่นอนคงไม่ได้ประกวดลูกทุ่งคงไม่มีกิจกรรมดีๆอย่างที่อาจารย์เป็นคนตัดสินใจนะครับ เริ่มให้เกิดขึ้นมาอย่างเงี้ย นะครับจนผ่านมาจนถึงทุกวันนี้ได้มี Aof Supanat เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์พิกุลทองเฮงประดิษฐ์คนนี้มากนะครับ ขอบคุณครับ
ได้ยินคำว่าคิดถึงจากคนที่แสนคิดถึง เมื่อไรก็ซึ้ง แต่เธออย่าเพิ่งวางสาย รบกวนได้ไหม
ครูปลื้มใจมาก ขอบคุณทีมงานทุกคนนะคะที่ ได้ให้เกียรติครูแล้วก็ ขอบใจลูกศิษย์ที่ไม่เคยลืมไม่ว่าจะเป็นวันเกิดวันปีใหม่วันสงกรานต์นะคะเขาก็ยัง ผูกพัน นะคะส่งกำลังใจมาให้ถึงครูแก่ๆคนหนึ่งนะคะ แล้วครูก็ภาคภูมิใจมากนะคะขอบใจขอให้ลูกศิษย์ครูเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานขอให้มีชื่อเสียงโด่งดังขอให้ ไม่ว่าจะเทป จะออก ตลับไหนนะคะ
อัลบั้ม
อัลบั้มไหนก็ขอให้ ขายดี
ครับ
นะคะแล้วก็ ร่ำรวยในอนาคตมี อาชีพที่มั่นคงนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ยินคำว่าคิดถึงจากคนที่แสนคิดถึง เมื่อไรก็ซึ้ง แต่เธออย่าเพิ่งวางสาย รบกวนได้ไหม มีความในใจ จะถาม